สวัสดีครับ นะครับพบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ วันนี้ก็ ไปเจอเหรียญหลวงพ่อก้อนนะครับปีหนึ่งแปดเป็นเหรียญรุ่นสาม นะครับก็เลยเออ หยิบมาให้ดูนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพใช้นะครับที่ผมหยิบมาให้ดูเนี่ยผมจะให้ดูตำหนิ ว่าตำหนิที่ที่เขาชี้กันว่าเก๊แท้อะไรยังไงประมาณไหน นะครับด้วยส่วนตัวในการดูหลวงพ่อก้อนเนี่ย นะครับปีหนึ่งแปดเนี่ย นะครับบางท่านเนี่ยนะครับก็จะดูตรงนี้ นะครับขอบข้างตรงนี้ นี่ฮะ เห็นไหมครับเนี่ยวันนี้จะมีในรอยของบล็อกนะครับ นะครับสึกขนาดไหนก็ต้องมีนะครับเพราะส่วนใหญ่ในการในการใช้พระสึกในองค์นี้สึกนะนะครับหน้าอะไรนี่ไปหมดเลย สภาพเขาเรียกสภาพน่ารัก นะครับเขาเรียกสภาพน่ารักฮะสึกไงก็ต้องมีครับนี่ฮะบางท่านก็ดูตรงนี้ นะครับเส้นแตกตรงพอพานนี้ เห็นไหมครับ เส้นแตกตรงพอพานนี้ นะครับ ถามว่าของเก๊มีไหมมีครับ ของเก๊ก็มี นะครับหลวงพ่อก้อนท่านเป็นพระเกจิที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับในแถวอำเภอปักธงชัยแล้วก็ ในเขตจังหวัดนครราชสีมานี่ต้องรู้จักหลวงพ่อก้อน นะครับฉะนั้นแน่นอนครับ ในการทำของเลียนแบบขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ต้องมี นะครับยังไงก็ต้องมีนะครับ ก็เท่าที่เคยเห็นมานะครับแล้วก็จะมีข้อสงสัยกันนิดนึง นะครับบางท่านบอกว่า ถ้าเขาเลี่ยมทองมาเงี้ย นะครับก็ต้องทุบออกเพื่อจะดูขอบเนี่ยนะครับบางท่านก็จะดูเฉพาะขอบนี้ นะครับบางทีมันทำไม่ได้นะฮะ บางทีมันทำไม่ได้ ทำไม่ได้ตรงไหนทำไม่ได้ตรงที่ว่าบางทีเขาจะยอมให้เราทุบเหรอฮะทอง ด้วยราคาพระไม่เท่าไหร่ นะครับราคาพระแต่ก่อนเล่นกันหลายพันอยู่อย่างนี้ก็คงจะเล่นไม่เท่าไหร่ราคาลงมานะครับ เนาะฉะนั้นนะครับ ขีดตรงนี้ถ้าดูไม่แม่นเนี่ย หลวงพ่อก้อนเนี่ยถ้าขีดตรงพอพานดูไม่แม่นเนี่ยให้หันหลังนะครับให้หันหลังพระ ให้หันหลังพระเลย นะครับ ดูตรงยันนี่ครับ ดูตรงยันนี้ นะครับ ยันตรงนี้เส้นเขาจะเป็นเอ่อ เขาจะทับกัน เนี่ยฮะ เขาจะหมุนแล้วจะทับกันมางี้ แต่ถ้าของ ของเลียนแบบที่ที่ผมเห็นมาเนี่ยนะครับเขาจะไม่ทับเขาจะหันมาชนกันปัดมาทางนี้ นะครับนี่เป็นเทคนิคการดูส่วนตัวของผมนะ เท่าที่ก็เห็นมา ก็ไม่มีพลาดนะครับก็ ทุกองค์ฮะ นะครับก็เห็นอย่างนี้มาทุกองค์ นะครับดูแค่นี้แหละผมก็ดูไม่ยากหรอกนะครับ บางทีตรงนี้ลางๆบางท่านก็ตีเกละจริงๆไม่ใช่ฮะจริงๆไม่ใช่เนาะ นะครับฉะนั้นบางทีก็ ในการดูพระเนี่ยดูหลายๆอย่างนะครับ เขาจะมี เอ่อบล็อกหน้าเล็กหน้าใหญ่ของเขา นะครับเนาะฉะนั้นก็ ดูให้ได้ นะครับนี่เอาเทคนิคส่วนตัวที่ผม พอจะ เคยเห็นมาบ้างมาเล่าให้ฟัง นะครับนี่เป็นเหรียญสภาพใช้นะครับแต่ถามว่าแท้ไม่แท้ครับเดี๋ยวดูอย่างง่าย นะครับเดี๋ยวดูอย่างง่าย นะครับ คือถ้าเขาเลี่ยมทองมาท่านจะไม่เห็นตรงนี้หรอกตรงนี้จะดูไม่ได้ นะครับของเลียนแบบตรงนี้ไม่มีนะฮะที่เขาชอบดูตรงนี้กันเขาของเลียนแบบตรงนี้ยังไม่เห็น แต่ตรงขีดนี่มีตรงขีดนี่มีแต่จะหนา นะครับตรงขีดนี่มีแต่จะหนา นะครับขีดตรงพอพานนี่มีแต่ของ ของของเลียนแบบเขาจะทำหนานิดนึงนะครับอ่ะผมก็ คลิปนี้ก็เอาเหรียญหลวงพ่อก้อนมาให้ดู นะครับเหรียญปีหนึ่งแปด นะครับเหรียญปีหนึ่งแปดก็ถ้าเทียบรุ่นก็ รุ่นสามเนาะศูนย์หก รุ่นแรกศูนย์หกรุ่นสองศูนย์เก้ารุ่นสามหนึ่งแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าวันหลังได้เจอ เหรียญ อื่นหรือยังไงเดี๋ยวมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะฉะนั้นนะครับดูเท่าที่ผมดูพาดูนี่แหละจบเลยนะครับเท่าที่เห็นมาก็อยู่อย่างนี้แหละ เห็นไหมครับถ้าของปลอมเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่ทับกันอย่างนี้เขาจะ เขาจะเขาจะเขาจะไม่หัวเขาจะไม่ทับกันหัวเขาจะมาอย่างนี้แล้วเขาจะชนมาอย่างนี้ ปาดมาอย่างนี้นะครับเห็นมาอย่างนั้นเห็นมาอย่างนั้นส่วนใหญ่เห็นมาอย่างนั้น นะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อน คลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ